Ballboko สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวคนละครึ่งกันนะครับ ในประเด็นที่จำนวนผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองนะครับ ว่ามีคนที่ลงทะเบียนผ่านกี่คนและคนที่ลงทะเบียนไม่ผ่านกี่คนนะครับ ก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ล่าสุดมีตัวเลขออกมาจากกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากมีการตรวจสอบสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีผู้ที่ลงทะเบียนผ่านนะครับ คนละครึ่งเฟสสองที่เปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มอีก ห้า ล้านคนจากเฟสแรกนะครับ คนที่ลงทะเบียนผ่านนะครับ มีจำนวน สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น คนนะครับ และคนที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ มีจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น คนนะครับ ส่วนสาเหตุที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนั้นมีอยู่ สาม สาเหตุนะครับ หนึ่ง พิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองไม่ตรงกับฐานข้อมูลของภาครัฐนะครับ สอง พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชนไม่ตรงกับฐานข้อมูลของภาครัฐนะครับ และข้อสามนะครับ พิมพ์วันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับฐานข้อมูลของภาครัฐนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ ก็คือจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น คนในครั้งนี้นะครับ กระทรวงการคลังยืนยันแล้วนะครับว่าผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์จะยังไม่เสียสิทธิ์ ยังมีโอกาสลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งใหม่ได้นะครับ หากมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มอีกนะครับ ทั้งนี้สำหรับสิทธิ์ที่เหลือจากโครงการคนละครึ่งเฟสแรกนะครับ อีกจำนวนประมาณ สี่แสนสามหมื่น สิทธิ์นะครับ และโครงการคนละครึ่งเฟสสองอีก สี่แสนเก้าหมื่น สิทธิ์นะครับ กระทรวงการคลังจะพิจารณาอีกครั้งหลังจากได้ข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสองที่ใช้สิทธิ์ไม่ทันภายใน สิบสี่ วัน ว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ แต่ในขณะนี้ยังระบุไม่ได้ว่าจะเปิดอีกเมื่อใด และมีจำนวนเท่าไรต้องพิจารณาต่อไปอีกนะครับ สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ